พาชมตะลิ่งปิงค่ะ ตะลิ่งปิงสุดยอดของการดกเลย อันแนวคนบ่ค่อยกินนี่มันสิดกดกดอก คนกินก็กินได้บ่หลาย มันส้มเนาะแต่ว่าก็แซ่บอยู่นะ แซ่บอยู่เดะ เฮ็ดแจ่วกะปิสิออกหวานๆจักหน่อย อืมออกหวานๆจักหน่อยแล้วก็จ้ำคุยกิน แซ่บอยู่ แต่ว่าก็กินได้บ่หลายดอก คันอยากกินแซ่บคือต้องกินหมากอะ หมากไม้อัศจรรย์แหม หมากอันมิราเคิลแหมมิราเคิลอิหยังเพิ่นน่ะ กินลงไปซะจักหน่วยหนึ่งเนี่ย มากินตะลิ่งปิงนี่กินเลยบ่ต้องจ้ำเกลือจ้ำแจ่วนี่แซ่บแซ่บ จ้ำเกลือจ้ำแจ่วก็แซ่บคือกัน มันสิออกหวานๆ หมากมิราเคิลมันสิเฮ็ดให้หวาน อันนี้ก็บักม่วงฟ้าลั่นค่ะ รู้สึกว่าต้นนี้สิดกกว่าหมู่อยู่ดอก ดกกว่าหมู่อยู่แล้วก็หน่วยใหญ่กว่าหมู่ พู้นอยู่หลังคา นอนอยู่หลังคาพู้นน่ะก็มี เออใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่แล้วเดะต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่แล้ว พู้น รู้สึกว่าต้นนี้สิดกกว่าหมู่ปีกายนี่เพิ่นบ่ดกส่ำหมู่เดะเพิ่นเป็นง่าเดียว ปีนี้ดกกว่าหมู่เลย หน่วยก็ใหญ่กว่าหมู่แล้วพร้อม อันนี้ก็คือฟ้าลั่นเหมือนกันค่ะ ฟ้าลั่น อันนี้ก็หลายรุ่นคือกันนี่นี่ ม่วงฟ้าลั่น มีหลายรุ่น เออนี่กำลังสิเป็นก็มีพุ่นเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่พุ่นก็มี รุ่นน้อยๆกำลังขึ้นตะปะแตะแปะก็มี อันใหญ่กินได้แล้วก็มี นี่คือฟ้าลั่น บาดนี้มาติดกันนี่ค่ะนี่ติดกันนี่ อันนี้เป็น เป็น โชคอนันต์นี่ อันนี้เป็นโชคอนันต์ปีกายนี่ก็ดกนี่นี่โชคอนันต์นี่ต้นน้อยๆนี่ ปีกายก็ดกปีนี้ก็สิดกอยู่ บัดเป็นหน่วยใหญ่แล้วนี่จังสิจังหูจักว่ามันดกแต่ละปี นี่ อันนี้โชคอนันต์นี่ เป็นตาอ่อนซ่อนอยู่นะ โชคอนันต์ก็ได้ ต้นน้อยๆนึง แต่ว่าเป็นดกคัก ผุดอยู่ทั้งในในผุนก็มีมันบังกัน มันบังกันไว้หลายอยู่โอ้ดกดกดก โชคอนันต์นี่สิเป็นบักม่วงที่ทน อยู่ได้โดน บ่เละง่าย เนื้อแข็งเนื้อแข็งหวานหอมนี่ก็ได้ อยู่ได้โดน โชคอนันต์ พุ่นบักม่วงพามอยู่สูงสูงพุ่นกำลังเป็นหน่วยซ้ำนิ้วโป้นี่ เต็มทีบเต็มแดนอยู่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ปานบักม่วงน้อย มันก็น้อยๆอยู่เดี๋ยวนี้มันกำลังเป็น กำลังจับโอ้ยหลายคัก บ่หวาดบ่ไหวดอกคือ หลายหลาย ขายก็บ่พอสิได้ขายเด้บ้านนี้ เพราะว่าบ้านเฮามันบ่อึดคันมีก็มีนำกันเบิด บักม่วงก็ได้ มีก็มีนำกัน อ่ะ หันมาใส่ฟ้าลั่นมัน ฟ้าลั่นฟ้าลั่น ไป ดกอยู่ นี่ก็ต้นบ่สูงดอก ปีหน้าเอาหมากเอาหน่วยแล้วก็สิได้ตัดลงไว้นี่ บ่ให้มันสูง ปล่อยสูงก็กินยาก ทางนี้เป็นโป่งใบ พุ่นเบิ่ง อยู่สูงสูง บักม่วงพาม คือเป็นมืดมืดนี่ พุ่นพุ่นดกดกบักม่วงพามตัวนี้ ดกคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่นหมดเอาโลดพุ่น พุ่น เบิ่งจากกล้องนี่ยังบ่เห็นชัดซ้ำเบิ่งด้วยตาเปล่าเด้อ รู้สึกว่าหยดจากกล้องจะเป็นมืดมืด หลายหลายหลายอีหลี อันนี้บักม่วงมหาชนกค่ะ ยี่เลาะขี้ดินพี่ละ ดกดกแต่ว่า โลน มันก็สลัดทิ่มเนาะมันก็มันต้นน้อยอยู่ มันก็สิบ่ไหวมันก็สลัด สลัดทิ่มไปหลายพุ่น ปีกายนี่เป็นปีแรก เนี่ยฮะกระปลูกเนาะ ปลูกใหม่ๆอยู่นี่น้อยๆอยู่ ปีกายนี่ก็ได้สิบเอ็ดหน่วย สลัดทิ่มแล้วสุดท้ายเหลือสิบเอ็ดหน่วยปีกายนี่ หวานหวานสมสมออกหวานหวานสมสมบักม่วงมหาชนกนี่ แต่ว่าหน่วยงาม หน่วยสีแดงงาม แก้มแดงอ่องต้อง ปีนี้สิเหลือจักหน่วยบุ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะโอเคอยู่ได้ผลอยู่ เนี่ยก็ต้นน้อยๆซ้ำนิดนึงเนาะ อืม มันก็เป็นปีนี่ปีที่สอง ปีกายนี่ก็เป็นแล้วได้สิบเอ็ดหน่วย อ่านี่คือปีนี้ผลผลิตปีนี้ อ่ะก็โอเคละค่ะ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ทำเล่นๆ ผลผลิตปีนี้บักม่วงกะดกมากไม้ดกดกพี่น้องปีนี้เบิ่งแหน่ ปีกายก็เป็นอยู่กะดกอยู่แต่ว่าบ่ปานนี้ปีนี้เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่พี่ เป็นเมิดอ่อนตอนเอ็นแตน อยู่สูงสูงต่ำต่ำเป็นเมิดเอาโลด อันนี้บักม่วงเอิ้นหยัง สมัยโบราณบักม่วงพามแซ่บแซ่บเด้นี่ หอมหวานดี บักม่วงพันธุ์โบราณ พี่ อยู่ต่ำต่ำดอก บ่ได้อยู่สูง อยู่สูงก็มีอยู่ต่ำก็มี พุ่นดกคัก ก็อ่อนซ้อนเนาะ กินบ่กินส่ำใดคันมันเป็นหลายก็อ่อนซ้อน พุ่น พุ่นดกคือหยังนี่ปีนี้ ดกอีหลี ส่ำหัวโปมือนี่ โล้นถิ่มก็หลายแล้ว แต่โล้นถิ่มก็หลาย ต้นเดียวนี่นี่บักม่วงพาม ม่วงพามสมัยโบราณ กินใส่กันแล้วกับบักม่วงหยังก็สร้างสู่บักม่วงพามบ่ได้ความแซ่บนี่น่ะ มันสิแซ่บๆคือ โอ้ยแต่น้ำดอกไม้ก็บ่แซ่บส่ำมันดอก มันสิหวานหอมนี่ มันสิหวานหวานหอมหอม หวานแบบหวานแซ่บอีหลี อนุรักษ์ไว้ เอาในมันนี่ล่ะปลูก มันมีต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน หาเทียมันเฒ่ามันแก่ว่าซั่นเลยเอาในมาปลูก ก็ได้ผลตายว่า ได้ผลดีอยู่ค่ะ ได้ผลดีอยู่